คาถาบูชาพระพุทธรูปหินหยกขาว ปางปฐมเทศนา Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบหนึ่งครั้ง Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบหนึ่งครั้ง Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบหนึ่งครั้ง Buddhabūjā. Mahātejavanto. ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ ขอให้ข้าพเจ้ามีเดชเดชะ Dhammabūjā. Mahāpaññavanto. ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาอันยิ่งใหญ่ Saṅghabūjā. Mahābhogavaho. ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริยสมบัติ Tilokanatthaṃ ratanattayaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งของโลกทั้งสาม 31 ภพภูมิ